ครับ กฎหมายบ่มีความหมายครับ เพราะว่าสมมติว่าพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ครับเรื่องนี้นะครับ หนึ่งเดียวก็คือตัวเอี้ยวแดงๆนะครับผู้ใดบ่เคยเล่นในโลก แล้วสู้แล้วสู้ได้ยังไปแล้วสู้แล้ว เป็นสีผู้ยิ่งมากเนี่ย ไม่ต้องใส่น็อตซ้ำ เห็นไหม บ่แล้วตะกี้พ่อได้คิดครับ บ่มีอำนาจหรอกครับพระมหากษัตริย์ไทย บ่มีสิทธิ์ลงราชกิจจานุเบกษาแล้วเสียผมนี่แต่เบิ่งเลย เขาเจ้าเห็นน้ำเห็นดีน้ำมัด เห็นไหมพระพระมหากษัตริย์ไทยบ่มีแล้ว บ่มีความหมายหรอกแจ๊ก ตัวเฮ็ดงานอยู่ปั๊มน้ำมันเขาเคยเติมมาแล้ว ตัวที่มาให้ผู้นั้นผู้นี้โวยวาย เขาทุบหัวหัวเมียเขาจนท้าย เข้าใจไหม ห้ามตีห้ามฆ่าทุกอย่างที่มันอนุมัติไปทั้งมัน อันนั้นเมียนะ ที่ว่าเอียงนั่นนะ คำพูดสุดท้ายอยู่ในอยู่ในหนังสือในกฎหมาย ขึ้นอยู่กับ จุดตัดขึ้นมา กฎหมายนั่น คำพูดสุดท้ายอยู่กับ กับใครครับ ติ๊กกี้ ติ๊กกี้พระพุทธเจ้านะ เพิ่นสละลูกเพิ่นเนาะ ย่างถอยหลังเนี่ย ย่างถอยหลังเนี่ยนะครับเบิ่งดีๆนะเออ เบิ่ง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 สักก่อนเออนั่นน่ะเบิ่งแสงย่างถอยหลังก็ได้ติ๊กกี้ เออล่ะ แล้วที่นี่นี่มาไล่เบิ่งดีๆนะ เปลี่ยนยามใดก็ได้เด้อ ฟังไว้หมดเด้อเอกสาร แต่พอนอนเปลี่ยนตัวหนังสืออัตโนมัติเด้อ อ่านเบิ่งดีๆเด้อแค่นั้นนะ